ทำหมี่ไก่ฉีกกินเองให้สะใจไปเลยทุกคน เส้นหมี่อกไก่น้ำพริกกากหมูพร้อม ซอสคลุกเส้นใช้น้ำมันงา น้ำตาล น้ำส้ม น้ำปลา เติมผงปรุงรสในซองไวๆนิดหน่อยลองสูตรนี้อร่อยแน่นอน
รับ
พอลวกเส้นหมี่เสร็จก็เอาน้ำซอสที่เตรียมไว้มาคลุกเคล้ากับเส้นให้ทั่ว แล้วจัดจานได้เลยค่ะ
แล้ว
ส่วนน้ำพริกกากหมูที่ใช้วันนี้ฝีมือเจริวนะว่าไม่ได้ แต่รสชาติไม่ซ้ำเพราะจำสูตรไม่ได้แน่นอนตอนทำแรกๆนางถามเราว่าพอได้ไหมเราตอบทันทีว่าพอได้แล้ว
เรา
แต่นางเข้าใจว่ารสชาติพอใช้ได้แล้วกากหมูเจริวเลยตามมาหลอกหลอนเราถึงทุกวันนี้ค่ะ
น้ำพริก
ถ้าใครจะซื้อขอให้คิดดีๆคิดอีกทีคิดเยอะๆ
หืม ดี หืม
จุกๆไปเลยแม่คืนนี้